เรื่องของสารหล่อลื่นคุณหมอฟ้าจะแนะนำยังไงดีคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะฟังหลายๆบ้านเนี่ยอาจจะใช้วิธีทางเลือกนี่แหละก็คือน้ำลายเนี่ยมันใกล้ตัวดีแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราจะเอาให้มันถูกสุขลักษณะหรือให้มันฟินเนี่ยมันมีตัวช่วยยังไงบ้างคะ
ใช้สารหล่อลื่นที่ให้ชีวิตมันมีความสุขขึ้นก็มีเยอะแยะนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นในกลุ่มที่ไม่เขาเรียกไม่ได้อยากจะท้องอะนะบางทียังมีการใช้ถุงยางอนามัยอยู่เนี่ยก็คงต้องเลือกผลิตภัณฑ์สารหล่อลื่น
ค่ะ อืม
ซึ่งมันไม่เป็นอันตรายกับตัวเขาเรียกว่าสารที่เขาเอามาทำถุงยางนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีขายตามร้านขายยาแหละ ก็ไปดูได้เลยนะว่าตัวเบสมันเป็นอะไรอย่าไปเลือกตัวเบสที่มันเป็นกลีเซอรอลก็ใช้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกที่บางคนบอกจะเอาน้ำมันมาเป็นสารหล่อลื่นได้ไหมเอาวัสลีนแบบ เน้นว่าของอุปกรณ์ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ
อืม
พวกน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มน้ำมัน
ค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อะไรใกล้ตัววัสลีนเนี่ยไม่ได้นะ แล้วก็อีกอย่างเวลาเป็นสารหล่อลื่นหมายความว่าหล่อลื่นเพื่อให้อวัยวะเพศคุณผู้ชายเนี่ยมันเข้าไปในช่องคลอดง่ายขึ้นใช่ไหมคะในกรณีที่น้ำหล่อลื่นคุณผู้หญิงอาจจะไม่พอเนี่ยหมายความว่ามันจะต้องเจอทั้งเขาเรียกว่า
<laughs> ค่ะ อื ม
ตัวผิวหนัง
ค่ะ
ภายในก็คือเยื่อบุต่างๆในช่องคลอดของผู้หญิง แล้วก็ตรงอวัยวะภายนอกของคุณผู้ชายด้วย ซึ่งเราถือว่าเป็นอวัยวะที่พื้นผิวมันค่อนข้างบอบบางเนาะแล้วเยื่อบุในช่องคลอดเนี่ยมันก็บอบบางเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะเลือกตัวที่เราได้มาตรฐานจากอย.แหละที่มันเป็นตามร้านขายยาแล้วก็ยังไม่หมดอายุจะได้มั่นใจว่าไม่แพ้ขึ้นมาแน่ๆบางทีไปเน้นว่าใช้ของใกล้ตัวนะแบบง่ายๆบางทีดูคลิปตลกใน
อืมอืม
TikTok แล้วคิดว่ามันทำได้จริงไปทำตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ค่ะ
บางทีก็enjoy ได้แป๊บเดียวอะแล้วหลังจากนั้นก็ชีวิตก็เริ่มลำบากแล้วก็ต้องไปรักษาตัวกับคุณหมออีกนานนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร